สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ วันนี้พี่ปอมาทำอะไร ได้ข่าวว่า ผีพรหมไปเกิดใหม่แล้วซ่า โอ้โห จริงหรือเปล่าเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน เราก็เลยจะมาพิสูจน์ ตอนแรกพี่ปอกะว่าจะมาถล่มนะ แบบว่าเฮ้ย จับได้แล้วใช่ไหม จะทำให้เป็นตัวเล็กหัวเล็กตัวโตก็คือไปซื้อที่ร้านค้า ไปซื้อทั้งกับระเบิด ซื้อทั้งหัวเล็กตัวโตตัวใหญ่ไปซื้อมาเยอะมาก แล้วก็ไปเอาอาวุธมาแบบคือเพียบพร้อมอะพร้อมแบบพร้อมลุยมากกว่านี้ แต่เขาบอกว่าใครคนนั้นไม่บอกดีกว่า <laughs> เขาบอกว่าเฮ้ยผีพรหมมันไปเกิดแล้วพี่ปอหายังไงก็หาไม่เจอหรอก เฮ้ยจริงเหรอ เอาจริงๆ เรานี่กับผีพรหมนี่สนิทกันเหมือนญาติพี่น้องเลยนะ คือมาทุกครั้งต้องเจอไง แล้วนี่ถ้ามาแล้วไม่เจอแล้วคืออะไร นั่นน่ะดิ เฮ้ย ถามจริง แต่ถ้าเกิดปั่นจักรยานเนี่ยไม่มีทางเจอแน่นอน แต่คืออยากจะรู้ว่า ไปเกิดแล้วจริงๆหรอ เฮ้ย ใครไม่ได้เจอผีพรหมนานลองไปดูซิว่าไปเกิดหรือยังแล้วบอกพี่ปอด้วย คืออยากเจอมากอะทุกคน เราไม่ได้เจอผีพรหมมาประมาณ โอ้โห หลายปีมาก พี่ปอเจอผีพรหมประมาณ2ครั้ง เพราะเข้ามาเล่น2รอบเองผีพรหมอะไม่ค่อยได้เข้ามาไง แล้ววันนี้นึกถึงมากแบบคิดถึงแบบ เฮ้ยอยากเจอ อยากเจอ เข้ามาไม่เจอจ้ะเนี่ย ไปทุกทิศทุกทาง คืออุโมงค์มันก็มีอุโมงค์เดียวนี่แหละ แต่มันสามารถทะลุกันได้แบบซอกแซกซอกแซกอะคือไปหมดอะไม่เจอจ้า จักรยานอะมันความเร็วมันอาจจะไม่ถึงใช่ไหม เดี๋ยวเราจะลองเป็นรถนะ มาลองเป็นรถกันน่ะ ก็คือนี่ก็ความเร็วอันนี้ถ้าเป็นรถคันเล็กมันความเร็วมันไม่ถึง100มั้ง มันไม่ถึง100หรอก มันก็ตะมุตะมิไปของมัน เสร็จไปละหนึ่ง คือทางนั้นไปเราไม่เจอ ทางนี้ไปก็ไม่เจอทางโน้น เฮ้ย คือแบบอะไรอ่ะ แล้วเราจะไปทางไหนดี เนี่ย มันก็มีทางเดียวปะ จะว่ามาผิดที่มันก็ไม่ใช่ผิดที่นะ เพราะว่าอุโมงค์อ่ะ มันก็มีอุโมงค์นี้แหละ มันจะเป็นอุโมงค์อื่นเป็นไปไม่ได้ ผีพรหมหายอะทุกคน อันนี้คือวนมาประมาณ 389 รอบ โอ้โห พี่ปอโคตรเวอร์ เอาจริงๆ คือหาไม่เจออะทุกคน มันไปเกิดแล้วจริงๆใช่ไหม เฮ้ย มันไปเกิดแล้วจริงๆใช่ป่ะ บ้าน่ะ บ้าน่ะ จะไปเกิดได้จริงเหรอ เฮ้ย มันเป็นเกมหรือเขาแก้บั๊ก ไม่ใช่หรอก มันไม่ได้บั๊ก มันเป็นอะไรสักอย่างนึงป่ะ มันไม่บั๊กหรอก มันคือทุกคนเห็นน่ะ ทุกคนเห็นเราเห็น แล้วมันก็กิ้งไป บอกให้หยุดมันก็หยุด อ้าว ไม่ใช่คนละเรื่องละ เฮ้ย จริงๆ จริงๆ หาไม่เจอ คือแบบ เฮ้ย อะไรอ่ะ งงมาก งงมากแม่ วันนี้จะกะว่า จะมาทดลอง ให้ผีพรหมเต้นคือจะเอาเขาเรียกว่าอะไรนะ แดนอะมาให้ผีพรหมเต้นอะ คือจัดเตรียมมาประมาณ50กว่าชุดไง มาให้ แล้วไม่เจอไงกะว่าเฮ้ยเอาวางล่อนะเอาล่อวางตึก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 พอผีพรหมผ่านพรึบได้ยินเพลงพรับเต้นดึบดับดึบดับโอ้โหเฮ้ยไม่เจอ คือแผนคือผิดแผนมากเลยอะผิดแผนไปเลยคือสรุปผีพรหมไปเกิดแล้วว่างั้นเถอะ เฮ้ยจริงดิ โอ้โหวันนี้กะเห็นผีพรหมเต้นเลิงเต้นระบำเลิงล่าเลยอะเลิงล่าแล้วเราก็จะไปแดนกับผีพรหมอะไรเงี้ยเฮ้ยแบบ ผิดแผนมากเลยอันนี้ตามหาเหมือนแบบโอ้โหล่าโจรแบบโจร ค่าหัว1 ล้านบาทอะคือโอ้โหล่ามากอะทิ้งรถไปประมาณ100กว่าคันแล้วเนี่ยโอ้โหพี่ปอเวอร์ไม่เวอร์มันมีได้300คันทุกคน เฮ้ยคือกะว่าเราต้องไปผิดทางแน่ คือไม่ผิดจ้าดูดิเอาของอะดูดิ เอามาวางไว้แบบรถอะมันไม่มีทางที่เราจะไปผิดแน่นอนอะแต่มันไม่เจออะทุกคน เดี๋ยวใครลองจบจากคลิปพี่ปอลองไปดูดิว่ามันยังอยู่หรือเปล่าแล้วพิมพ์มาบอกด้วยนะพิมพ์บอกพี่ปอด้วยพี่ปอยังอยู่ อ้าวเฮ้ยรถหายรถหายอุ้ยข้ามมิติทะลุลักใหม่ <laughs> พี่ปอเวอร์เวอร์จริงๆอ่ะ โห ไม่ไปดีกว่าเดี๋ยวหล่นไปในมิติลี้ลับอีก ใครอยากจะไปมิติลี้ลับก็ลองขับไปนะจ๊ะมันจะไปไหนไม่รู้มัน เฮ้ย คือแบบอะไรอ่ะและอีกผีสะพานแดงผีสะพานแดงใครจำได้ น้องๆบอกไปเล่นตั้งแต่เช้ายันเย็นไม่เจอผีสักตัวจ้ะใช่เล่นแต่เช้ายันเย็นผีสะพานแดงตั้งแต่ตีสามสามแล้วสามอีกโอ้โหนี่ถ้าเป็นผีก็คงไปขุดไปเกิดแล้ววะไม่เจอจ้า ผีคือหลอกกันเก่งมากเด็กช่องพี่ปอแกงเก่งมาก จริงๆไม่เจอผีสะพานแดง อ่ะ อันนี้เรื่องนึงแล้วนะผีสะพานแดงไม่เจอจ้า ไม่เจอ อันนี้ผีพรหมอีกวันนี้ก็ท่าทางจะไม่เจอผีพรหมแล้วว่ะ คืออะไรนี่คือใช้รถความเร็วสูงแล้วนะอันนี้ร้อยเท่าไหร่อ่ะ150 160 170 180กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจคือเท่าไหร่ร้อยเท่าไหร่เนี่ย บังอีกนั่นนะดี คือไม่เจอทุกคนสาธุถ้าไปเกิดเป็นนางฟ้าไปเลยนะผีพรหมนะ โอ้นั่นนะดี อ้าวชน เนี่ยเอารถมากองรวมกันคือให้เป็นสัญลักษณ์เหมือนเราเข้าป่าใช่ไหมว่าเรามาผิดทางหรือเปล่าเราทิ้งรถไว้เรามาผิดทางหรือเปล่าสรุปไปหลายประตูแล้ว4ประตู5ประตูไม่มีสักประตูไม่มีสักอุโมงค์ที่เจอผีอันนี้คือเข้าไปแล้วแต่ก็ไม่เจออะไรไงคือเข้าไปสุดแล้วโอ้ยไม่เจอ หงุดหงิดมากเลยจ้าวันนี้หงุดหงิดมาก นั่นน่ะดิคือแบบเฮ้ย เฮ้ย เหนื่อยอะ เดี๋ยวรออีกสัก10รอบนะ ถ้า10รอบนี้ไม่เจอคือมันไปเกิดแล้วจริงๆ หรือว่าพี่ปอขี่รถไม่เร็วพอ มันก็น่าจะเร็วแล้วนะนี่มันก็เยอะแล้วนะดูดี ไม่วิบไม่วิบไม่แวบไม่วับเลยอะทุกคน ไม่เห็นเลยแม้แต่เงาอะ อันนี้คือมาระบายให้กันฟังนิดนึง เฮ้ยอะไรอะหรือเราเล่นผิด ไม่ผิด ไม่เคยเล่นผิด แค่เล่นพลาดๆนิดนึง <laughs> นั่นน่ะดีวันนี้กะจะแบบว่าเฮ้ยเจอตัวเป็นๆอ่ะเนี่ยเห็นป่ะมาที่เดิมอีกแล้วอะมันก็ไม่ใช่ป่ะ มันก็ไม่ใช่ป่ะตรงเนี้ย อารมณ์เสียแล้วนะอารมณ์เสียอารมณ์เสียอารมณ์เสียโอ้ย ถามจริง คอมเมนต์หน่อยผีพรหมไปไหน คือไม่มี ไม่ใช่ รถคันนี้เคยเจอผีพรหมด้วยรถคันนี้แต่ณเวลานี้คือไม่เจอจ้า เครียดเลยเครียดเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ลองไปดูใหม่สิ นี่ก็คือเล่นมาแบบ หลายชั่วโมงแล้วว่า แต่ไม่เจอจ้ะเฮ้ยหรือยังไง หรือเวลาไม่เกี่ยวกับเวลาใช่ไหม เวลาเกี่ยวด้วยหรือเปล่าจำไม่ได้อะ แต่จริงๆแล้วมาเวลาไหนก็ได้ปะ ไม่ต้องกลางคืนหรือยังไง หรือเกี่ยวกับเวลาอันนี้มาช่วงเวลากี่โมง10 โมงเช้าผียังไม่มาหรือเปล่า น่าคิดนะ น่าคิดนะ เนี่ยดูดิเตรียมโอ้โหทั้งระเบิดทั้งปืนทั้งมีดทั้งดาบโอ้โหเตรียมมาหมดปืนสั้นปืนยาวสุดยอด แต่ไม่เจอผีจ้าเตรียมเขาเรียกว่าอะไรนะตัวแดนมาด้วยจ้ะเตรียมตัวหัวใหญ่มาด้วยกะจะเห็นผีพรหมหัวใหญ่หรือว่ากะจะเห็นผีพรหมตัวเล็กอะไรอย่างนี้คือแบบเตรียมทุกอย่างพร้อมพร้อมแบบพร้อมมากๆอ่ะ นกมาแล้วนกพร้อมกว่าจ้ะ <laughs> ร้องกันเป็นทีมเลยทีเดียว สรุปคือวันนี้ไม่เจอผีพรหมนะจ๊ะทุกคนผิดหวังกันไปเดี๋ยวรอบหน้าจะแก้ตัวว่าเฮ้ยมันมีจริงๆหรือเปล่าหรือมันไปเกิดหรือมันไม่เกิดหรือมันยังอยู่หรือมันอะไรก็ไม่รู้นะไประบายความเครียดกับรถละกันโอเคเจอกับพี่ปอใหม่ในคลิปต่อไปอย่าลืมเมนด้วยว่าผีพรหมมันไปเกิดหรือเปล่าเล่น ไปเล่นดูดีว่ามันมีจริงๆหรือเปล่าอยากรู้มากเลยตอนนี้คือหาไม่เจองงมากจ้าไปแล้วจ้าบ๊ายบาย